สวัสดีค่ะพบกับเจอาร์ตนะคะวันนี้เจอาร์ตจะพามาแกะกล่องเก้าอี้กันว่าข้างในกล่องเก้าอี้มีอะไรบ้าง แล้วก็จะสอนวิธีการประกอบอันนี้เป็นเก้าอี้รุ่นใหญ่นะเดี๋ยวแกะกันเลยเดี๋ยวมาแกะกันกล้องเห็นไหมกล้องซูมเข้ามาเร็วข้างในมีอะไรบ้างเร็ว ข้างในมีอะไรบ้างข้างในจะมีอะไรบ้างโอเคยกออกทีละชิ้นให้ลูกค้าดูดีกว่า ข้างในมีอะไรบ้างข้างในก็จะมีอุปกรณ์นะคะมีล้อสี่อันเห็นล้อไหมเอ่ย มี ที่กั้นสองอัน อ่ามีเบาะนะคะ พร้อมถุงเก็บของด้านใต้ มีอะไรอีกอ่าถาดรองอาหารอันนี้เป็นสองชิ้นนะคะ สองชิ้นนะคะคุณลูกค้าค่ะสองชิ้น แล้วก็มีอ่ามีขาเก้าอี้แปดชิ้นนะคะ มีที่พักเท้าอ่านี่ มีสายเบลต์รัดน้องห้าจุด อ่ามี แผ่นรองขาเก้าอี้สังเกตนะคะแผ่นรองขาเก้าอี้มันจะมี อ่ะ บี บี แล้วก็ เอ เอ จะมีคู่มือนิดนึงนะเดี๋ยวจะอาร์ตส่งส่งคลิปวิดีโอให้ประกอบดีกว่า แล้วก็จะมี ตัวเก้าอี้ลูกค้าถามว่าตัวนี้มีไว้ใช้ทำอะไรตัวนี้เปิดออกนะคะ เอาไว้ใส่ขาเก้าอี้ เวลาเราไม่ใช้ ใส่ขาเก้าอี้ได้เลย ค่ะล็อก อยู่แล้วเก็บขาเก้าอี้ได้เวลาเราไม่ใช้ โอเคเราจะมาประกอบเก้าอี้กันเริ่มที่แบบล้อนะคะแบบล้อเราจะใช้แบบ เราจะใช้แบบล้อเนาะ หรือว่าใส่เบาะก่อนใส่ล้อก่อนดีกว่าแล้วค่อยใส่เบาะก็ได้ อันนี้ล้อนะคะ เสียบไปเลย โอเค อันนี้ก็เป็นล้อนะคะเป็นล้อนะ โอเคเราจะใส่เป็นเก้าอี้นะคะ จะใส่เป็นขาเก้าอี้ ถ้าขาเก้าอี้ทรงสูง ทรงสูงให้ใช้ตัวนี้ แถมสังเกตข้อมันนะคะตัวนี้ ให้ใส่อย่างนี้นะคะลูกค้าขา กดค่ะแล้วก็ใส่ไปได้เลย ให้มันดังปึ๊กตรงนี้นะคะ โอเคแล้วก็เอาด้านนี้ขาสูงค่ะด้านนี้นะคะสังเกตด้านนี้ ค่ะมันจะมีรูบล็อกอยู่ด้านล่างนะคะ ให้ใส่เข้าไปนะคะ กดแล้วใส่เข้าไป อ่าเห็นแล้ว โอเคแล้วสังเกตนะคะมันจะมีตัวบอก มีตัว A A B B บอกด้านล่างอะค่ะตรงนี้เห็นไหมเอ่ยจะมีตัว B บอก เห็นไหมคะตัว B ตัว B ก็เอาที่รองเท้าตัว B ใส่ โอเคใส่ที่รองเท้ากันกดเข้าไปให้แน่นนิดนึง A แล้วฝั่งนี้เป็น A อ่านี่เป็น A ฝั่งนี้เป็น B เห็นไหมคะ B B แล้วก็ใส่ B อันนี้ B อยู่นี่นะใส่ B ไป ครับ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็น A ก็ต้องใส่ A โอเค ทีนี้เราก็ตั้งเก้าอี้ของเรา ไม่พอไหมเอ่ย มันโต๊ะจะเล็กไปหรือเปล่า <laughs> โอเคแล้วก็ปรับให้เข้าที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ โอเคนิดนึงนิดนึงโอเคจะได้เป็นเก้าอี้ทรงสูงนะคะถ้าคุณลูกค้าอยากได้แนวเตี้ย อยากได้แนวเตี้ยง่ายๆเลยถ้าแบบเตี้ยนะคะคุณลูกค้า กดตัวนี้แล้วก็ดึงลง ค่ะแค่นั้นเองแล้วก็เอาขาก็ขา เอาตัวนี้ถอดตัวนี้มานะคะ มาใส่ก็จะได้เป็นขาเตี้ยค่ะ อ่าเดี๋ยวถอดให้ดูเลยจะได้เป็นขาเตี้ยเลย ครับ ถอดออกนะครับถอดง่ายมากวิธีการประกอบง่ายมากค่ะ โอเค ตั้งไว้ ก็ถอดขาออก มาใส่ข้างล่างเป็นขาเตี้ย โอเคเราเก็บขาได้ตัวนี้ตัว B เนาะ B ไหมเอ่ยอันนี้ A ก็ใส่ อันนี้ A อันนี้ B นี่ โอเค เรียบร้อย อันนี้เป็นขาเตี้ยเห็นไหมเอ่ยได้แล้ว อันนี้เราจะให้ดูนะคะเป็นทำเป็นขาเตี้ยถ้าเป็นล้อเหมือนเดิมค่ะก็ถอดถอดออก ถอดออกมันก็ได้เป็นล้อ ถอดออกค่ะ ใช้แรงนิดนึงค่ะถอดออกนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะอย่างที่เจ๊อาร์ตบอกว่า ข้างล่างมันเก็บได้เก็บเลย เก็บเวลาไม่ใช้ เก็บค่ะเอาที่เหลือมาเก็บให้หมด เอาที่เหลือมาเก็บให้หมด อย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะเอาที่เหลือมาเก็บให้หมด อ่ะทีนี้นะคะพอเสร็จแล้วนะทีนี้เจ๊อาร์ตจะสอนการใส่เบาะ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ครบ option ทุกอย่างเลยแต่ต้องขออนุญาตรื้อใหม่ก่อน โอเคตอนนี้เราจะมาใส่เบาะกันนะคะ ถอดเบาะกับสาย belt มาเลย โอเคอันนี้เป็นสายนะสาย belt จะเป็นตัวนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะ วิธีการใส่นะคะคุณลูกค้าใส่ belt ให้เป็นห้าจุดอย่างนี้นะ ห้าจุดนะคะ อันนี้นะจุดแรกนี่ค่ะใส่ลงไป เพราะมันจะเสียบกับช่องนี้พอดีเลยกล้องเห็นไหมเอ่ยกล้องมาเสียบหน่อยเร็ว มันจะใส่กับอันนี้พอดี โอเคค่ะห้าจุด เราใส่ตัวนี้ก่อนก็ได้เห็นไหมเอ่ยกล้อง ค่ะ ห้าจุดเนาะใส่จุดนี้ลงไป โอเค มันก็จะไปทะลุด้านหลัง มันก็จะไปทะลุด้านหลัง อันนี้ก็เหมือนกันค่ะใส่รูนี้ มันก็จะไปทะลุด้านหลัง อันนี้ก็จะไปทะลุด้านหลัง วิธีการใส่ง่ายมาก ครอบไปเลย เอาตัวนี้นะคะอย่าลืมนะสองสายนี้ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ยากนิดหนึ่งแน่นต้องให้แน่นนิดนึง โอเคใช้นิ้วกดใช้เล็บกดเข้าไปนิดนึงก็ได้ โอเคเข้าแล้ว ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน โอเคเข้าแล้วค่ะเข้าแล้วนะคะ สวมไปเลยค่ะแบบนี้ อันนี้อย่าลืมนะคะอันนี้ใส่ตรงนี้นะ กล้องเห็นไหมใส่ลงไป โอเค แจ๊บเตี้ยนิดนึงไม่เห็นเลย โอเคอันนี้ใส่แล้ว โอเคดันสุดแล้วแล้วก็ตัวนี้ ใส่ไปนะคะ เรียบร้อยโอเค มันก็จะเป็นตรงนี้ รอให้มันเข้าที่นิดนึงตอนนี้ของใหม่มันยังฟูอยู่ ปรับระดับสาย belt เอานะคะ ให้เหมาะกับน้อง ปรับระดับสาย belt ให้เหมาะกับน้องเอา น้องตัวยาวตัวเตี้ยปรับสาย belt เอา แล้วก็มี ถาดรองอาหาร วิธีการใส่ให้บีบก่อนนะคะให้สปริงมันออก โอเคกล้องจับตรงนี้เลย ค่ะ ใส่เข้าไปให้ตัวเหลืองมันอยู่ในล็อกนะคะ แล้วค่อยดันเข้าไปอันนี้หนึ่ง step แล้ว ถ้าสอง step ก็กดแล้วก็ดันเข้าไปเป็นสอง step นะคะกดทีละข้าง ค่ะถ้าสาม step คือข้างในสุดเลย ถาดสามารถถอดได้นะกล้องซูมเลยถาดถอดได้นะคะ โอเค ต่อไปเราเหลืออะไรเอ่ยเราเหลือก้าง อ่าก้างอยู่ที่ใส่ตัวนี้นะคะ ให้กดลงไปเลยค่ะบล็อก บล็อก กดลงไปเลยโอเคเข้าแล้ว โอเคกดค้างไว้ อ่าเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะด้านหลังมา ด้านหลังให้เอาด้านนี้เหมือนเดิมด้านหลังจะใส่ง่ายหน่อยเพราะไม่มีตัวล็อก มันไม่มีตัวที่พักเท้า อ่าเรียบร้อยวิธีการใส่ผ้า ถุงเป็นทรงนี้นะคะ เราก็ตัวนี้ เอาเดือยตัวนี้นะคะ เห็นไหมมาด้านหลังก็ได้ด้านหลังจะเห็นชัดกว่า เอาตัวเดือยใส่ลงไปนะคะ เดือยมันก็จะล็อกไว้ โอเค ก็ไปด้านหน้ากัน ด้านหน้าก็ใส่เหมือนเดิมให้เดือยล็อกไว้ ให้เดือยล็อกไว้ เรียบร้อยน่ารักน่าชังเก้าอี้ทานข้าวเด็ก เป็นยังไงคะลูกค้าในเพจได้เลยนะคะ รอพบกับ การรีวิวแกะสินค้า ตัวต่อไปว่าเราจะเอาอะไรมาโชว์คุณลูกค้า วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ อย่าลืมสั่งสินค้านะบ๊ายบาย